ไข่ไข่ สวัสดีค่ะ <laughs> ทำไข่กวนนะคะทุกเนี่ยทุกคน อันนี้ก็มีไข่กวน นี่มีอะไรก็มีไส้กรอก อันนี้มีแฮม แล้วก็ อันนี้หัวมันปตติ อันนี้ นมอะไรข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ตใส่นม คนเยอะมากนะทุกคน วันนี้ คนเยอะกว่าทุกวัน พระเอกยืนรอ คนเยอะมากเลยวันนี้วันนี้เยอะกว่าเมื่อวาน วันนี้ฝนตกนะทุกคนอากาศฝนตก สระว่ายน้ำเขาสวยๆนะทุกคน คนเยอะมาก คล้ายๆกับที่อันประเทศกรีกเลยอะ ที่ไปพักอะเคยไปพักที่ประเทศกรีก โรงแรมเขาก็คล้ายๆกันนะ ไม่ไม่ไกลจากทะเลนะทุกคนเดินไปแป๊บเดียว มีปาร์ตี้ใน hotel ของเรานะคะทุกคน แล้วก็อาหารบุฟเฟ่ต์
Okay, now let's give them a chance for the girls' request.
ใต้ฟ้า มาเดินทะเลกันทุกคน ตอนเช้าเช้า เช้าเช้าหน้ายังไม่ล้างตื่นมาแล้วนะ ทะเลหาดกระโดน ภูเก็ต ออกมาเดินเล่นก่อนจะไปกินข้าวกันทานอาหาร เช้ากันที่โรงแรมนะคะทุกคน มาดูทะเลเฉยๆหาดยาวมาก ถอดรองเท้าก่อนเด้อทุกคน เราจะไปดู โอ้โอ้โอ้ เลยสิลมทรายมันหลายไหมพี่น้อง ทรายมันหลายโอ้ เบิ่ง คนมาแต่เช้าเหมือนกันนะเนี่ยเจ็ดโมงกว่าเอง ตอนแรกว่าจะพากันออกมาหกโมง ตื่นไม่ไหว สลัด เดินซอง เป็นอาหารเช้านะทุกคนวันนี้ เป็นบุฟเฟ่ต์ มีน้ำอัดลมมีอะไรด้วยหลายอย่าง มาเดินทางนี้ด้วย สั่งของซะ มีขนมมีอะไรด้วยนะ กินเบรดออกซอ นี่ขนมปังนะทุกคนปิ้งขนมปัง มีแยม อันนี้อันอะไรเนี่ย อันนี้ข้าวต้ม ก็มีผลไม้ คนเยอะเหมือนกัน อือหือ ผัดซีอิ๊วอืม คริสเซียชอบมากนะ อันนี้อะไร อุ้ย อันนี้มัน อันนี้พวกอาหารเช้าอาหารสำหรับฝรั่งอะนะทุกคน
Morning.
Good morning สวัสดีครับ
เห็นไหมทุกคนมีเค้กด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ไข่ดาว